ไม่ใช่เล่นๆ
เหนื่อยเนี่ยอารมณ์ดีเต้นบ่อยๆมาจ้ามาจ้าเต้นขนาดนี้เราต้องซื้อจ้ามังคุดอร่อยอร่อยจ้าขาวๆจ้ามาแล้วจ้า มังคุดเนี่ยช่วยให้อารมณ์ดีนะอย่างแม่ค้าเมื่อสักครู่นะคะอ๋อเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนมีใครมาเข้าสิงนะคะนอกจากช่วยให้อารมณ์ดีแล้วยังช่วยลดคอเลสเตอรอลยังช่วยลดไขมันไม่ดีในเส้นเลือดและป้องกันการเป็นเบาหวานด้วยอ๋อมาซื้อเลยจ้ามาเลยจ้ามังคุดดีๆจ้าวันนี้แม่ค้าก็สวยด้วยอะไรด้วย Hi จ้าพี่จ๋าวันนี้พีพีก็มาเป็นแม่ค้านะจ๊ะก็คือมีความอินกับมังคุดที่มีความเปรี้ยวความอมเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างนี้อร่อยอร่อยจ้าก็คือมังคุดเนี่ยนะก็จะมีทั้งผิวแบบมันเนาะด้านนอกก็จะเห็นเป็นผิวมันๆแบบนี้แล้วก็จะมีผิวลายอย่างนี้ความแตกต่างคืออะไรข้างนอกผิวมันก็จะมีความขรุขระนิดหน่อยแต่เมื่อปอกเข้ามาข้างในแล้วเนื้อจะเนียนขาวไม่เป็นเนื้อแก้วไม่ติดยางแล้วก็ไม่ติดเปลือกด้วย แต่ว่าผิวลายนั้นข้างนอกอาจจะมีความขรุขระบ้างอะไรบ้างแต่ข้างในนางก็คือกินได้และอร่อยเหมือนกันนะเธอไม่เชื่อล่ะสิเดี๋ยวพี่จะไปชิมแล้วจะให้คนอื่นเขาชิมด้วยจ้ะ และนี่ค่ะทุกคนก่อนที่พี่จะปอกและให้คนอื่นเขารับทานกันเนี่ยนะคะจะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะว่าเรามีวิธีทายกลีบมังคุดด้านในโดยที่ยังไม่เห็นได้เลยอะจ้า อย่างอันเนี้ยพี่ทายไว้เลยว่ามีทั้งหมด6กลีบ <laughs> สวยและฉลาดด้วยไงเพอเอิญเนาะ ดูตรงนี้จ้ะตรงนี้เห็นไหมมันมีทั้งหมด6แฉกนะคะด้านในเนี่ยก็มี6กลีบนี่เห็นไหมก็เอาไปทายเล่นกับเพื่อนก็ได้เนาะขำๆอะไรอย่างงี้และจะมาสอนวิธีการปอกมังคุดโดยไม่ใช้มีดเลยนะคะนี่ดู วิธีการปอกก็คือกดตรงตูดนะคะกดลงไปนะแล้วก็บีบออกมาเลยค่ะนี่เห็นไหมทานได้ง่ายๆไม่ต้องเปื้อนมือด้วย นี่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามี6กลีบแล้วก็มี6กลีบจริงๆด้วย1 2 3 4 5 6เยี่ยมไปเลยกินค่ะ มีความขาวนะจ๊ะ อร่อยอร่อยอันเดียวไม่พอกินต่ออุ๊ยลืมเลยเราต้องปอกไปให้คนอื่นรับทานนี่ฮะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า เหยื่อรายแรกของเราน้องคิมค่ะพี่มีของขวัญมาให้ค่ะ แด่คุณ
กินได้ใช่ไหม
กินได้แล้วบอกพี่ด้วยว่ามันอร่อยไหม
ต้องโอเคนะเออแต่ผิวมันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ
อ่ะใช่ไหมผิวคูขะผิวไม่สวยแต่ข้างในคือ
โอเครสชาติดีดีค่ะ
อร่อยไหมคะ อ่ะเหยื่อรายต่อไปของเราค่ะ น้องนัทค่ะ กินมังคุดไหมคะ ค่ะชิมค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ทุกคนวันนี้เรามาบุกเบื้องหลังนะคะ รายการ DIT ชี้เป้าช็อปเป็นรายการไลฟ์เก๋ๆวันนี้มีปิงปองมาด้วยแล้วก็มีกระต๊อบนะคะ พี่ก็เลยจะให้ชิม
เสียงไม่ปลอมเท่าไหร่กระเป๋าทำไมคะ
อะไร เสียงจริงมากเลย
ให้มันจริงจังได้ไหมแบบว่าการงานนิดนึงบอกว่าวันนี้เรามีคนที่จะมาด้วย
ไม่ใช่รายการผีนะ
เอออ่ะเออ
ก็คือว่าจะทำให้มันดูมันจริงจังไหมอะไร
เอออ่ะได้ไหม กินได้ไหม
กินซี
กินได้ไหม
ทำไมมันมีปัญหาอะไรทำไมมังคุดถึงต้องมากิน
เราบอ กว่าอร่อยไหม คือช่วงนี้เกษตรกรอ่ะมังคุดนางออกเยอะไง เราก็ต้องแบบว่า
แล้วนางเอามาจี้เหมือนแบบ
รณรงค์
เหมือนคนที่แบบว่าเอาไป ป้ายอะไรมาหรือเปล่าแล้วก็ให้เรากิน
เราก็ต้องมีเอะนิดนึงนะ
เออ
หรือ
แต่
เออ
เปล่า
เอ๊ะด้วยเปลือกไม่สวยแต่จะให้ลองว่าข้างในมันแบบฉ่ำซิมิลาป่ะใช่ไหม
เออ ก็คือเหมือนแบบเหมือนเราหรือเปล่าว่าความที่ข้างนอกมันไม่สวยแต่ข้างในคือมีความแซ่บอะไรต่างๆอร่อยไหม
ไม่ต้องรวมเราค่ะ คนเดียวหรือเปล่าข้างนอกก็สวยข้างในก็ดี
เอาว่าไป
อร่อยเด้อว่าซัน
เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
เตะอยู่
เป๊ะอยู่นะ
อ่า ก็คือ
ก็คือว่าทำไมเอามาแค่สองไม่เอามา1 โล
เอ อ
เขาจะเดินทั้งตึกเดี๋ยวก็หันมาให้คนละหนึ่ง
ก็คืออมเปรี้ยวอมเปรี้ยวแต่ไม่อมหวานว่างั้นเปรี้ยวทั้งลูก
อ๋อเหรอ
อร่อยก็มีความหวานแล้วก็มีความฉ่ำหอมของรสชาติมังคุดที่อร่อยนะหวาน
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวมีชิมของต่อ
เอามาเร็วได้เลยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวส
เอาเพิราะต้องว่าต้องแบบว่าต้องอะไรต่อ
เอ อต้องมีพล็อตเรื่องมีเส้นเรื่อง
ข้าวมีเส้นเรื่องข้าว
อ่าใช
ช่วง่นี้มังคุดใต้ออกเยอะกินเถอะอย่าข้างนอกสวยๆข้างในไม่ใช่ว่าจะอร่อยเด้อก็ต้องแบบนี้เนี่ยอร่อย
เออ
ใช
เออต้องแบบขลุกขลักๆหน่อย
่
เห็นไหมคะว่าหลาย ๆ คนที่ได้ชิมแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย มังคุดผิวลายกับมังคุดผิวมันเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือข้างนอกถึงแม้ว่าจะดูเอาไม่สวยแต่ข้างในคืออร่อยแซ่บเวอร์อ๋อเหมือนพีอา แซ่บไม่สุดแต่บุรุษไม่เคยขาดตรงนี้ เล่นเองตบเองอะไรเนี่ยบ้าจริงนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่มังคุดใต้เนี่ยออกสู่ตลาดก็อุดหนุนเกษตรกรกันเยอะๆนะคะ นอกจากจะทานมังคุดแล้วเนี่ยบางคนอาจจะชอบทานทุเรียนใช่ไหมจริง ๆ ก็กินมังคุดแซมไปด้วยเพราะว่าหยินหยางไงร้อนเย็นก็แก้กันไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ที่กำลังออกสู่ตลาดเลยนะคะนั่นคือผลผลิตลำไยนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครชอบกินลำไยก็ดับกระหายได้เนาะในช่วงร้อนๆแบบนี้หรือถ้าเกิดบางคนนะคะ อยากกินเพื่อบำรุงร่างกายลำไยก็ช่วยหลายอย่างเหมือนกันนะ ช่วยบำรุงสมองปลายประสาท ผิวพรรณนะคะ กระดูกและฟันแล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะคะเห็นไหมผลไม้ไทยเนี่ยมีดีเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีผลไม้ออกตามฤดูกาลให้เลือกซื้อเลือกรับประทานกันได้นะคะ วันนี้พี่ต้องไปก่อนแล้ว ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กับ DIT Channel และรายการไม่ใช่เล่นๆ วันนี้ขอไปกินมังคุดต่อดีกว่า บ๊ายบายค่ะ